เคยสงสัยกันไหมครับว่า จากเด็กเกเรข้างถนนคนหนึ่ง จะกลายมาเป็นหนึ่งในทหารที่อันตรายที่สุดในโลกได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังปฏิบัติการลับ ที่จะพาไปสำรวจชีวิตของหน่วยรบพิเศษแบบ ที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อนเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในความมืดมิดของป่าทึบ ทุกการขยับตัวคือความเสี่ยง เสียงลมหายใจของตัวเองเนี่ยดังเหมือนมีคนตะโกนอยู่ข้างหูเลย การคลานไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ทีละนิดๆ คือหนทางรอดเดียว นี่แหละครับ วินาทีชี้เป็นชี้ตายของจริง ในภารกิจลับสุดยอด แล้วคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน อะไรที่มันหล่อหลอมให้พวกเขามีวินัยมีจิตใจที่แกร่งกล้าได้ขนาดนี้ เส้นทางของพวกเขามันเริ่มต้นจากตรงไหนกันแน่ครับ โอเคครับ เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปสู่ชีวิตช่วงแรกของเขาเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าห่างไกลจากคำว่าระเบียบวินัยของทหารแบบคนละขั้วเลยล่ะครับ คือชีวิตในวัยเด็กของเขาในย่านเบอร์มอนซีเนี่ยนะครับ ก็คือการลักเล็กขโมยน้อยดีๆ นี่เอง วิ่งฉกกระเป๋าตามสวนสาธารณะบ้างละงัดรถที่จอดทิ้งไว้บ้างละหนักเข้าก็ถึงขั้นพังร้านเข้าไปขโมยของเลย คือถ้าดูจากเส้นทางตอนนั้นนะ บอกได้คำเดียวว่าอนาคตน่าจะจบลงในคุกแน่นอน แต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นครับ เหตุการณ์เดียวจริง ๆ ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาไปแบบตลอดกาลเลย ในวินาทีที่จนมุมโดนตำรวจล้อมพร้อมกับสุนัขตำรวจ ไอ้ความกร่าง ความเก่งแบบวัยรุ่นเนี่ย หายวับไปกับตาเลยครับ เหลือแต่ความกลัว แต่ที่มันหนักกว่าการโดนจับคือการได้เห็นแววตาที่ผิดหวังของแม่ตัวเอง นั่นแหละครับ คือจุดที่เขารู้ตัวเลยว่า ชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอีกต่อไปแล้ว ทางเลือกในชีวิตตอนนั้นมันเลยชัดเจนมากครับ จะเดินหน้าไปในเส้นทางเดิมที่ปลายทางคือคุก หรือจะหาเส้นทางใหม่ แล้วเขาก็ตัดสินใจเลือกอย่างหลังครับ พร้อมกับคำมั่นสัญญากับตัวเองว่า เอาละฉันจะเริ่มจัดการชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นสักที และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การฝึกฝนที่โคตรจะโหดและรอบด้าน ที่จะหลอมคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นเหล็กกล้า เป็นทหารหน่วยรบพิเศษ เรื่องการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับ มันไม่มีกติกา ครูฝึกที่ชื่อมิกสอนไว้เลยว่า ถ้าเจอคนตัวใหญ่กว่าเป็นร้อยโล ยังไงแกก็โดนซัดร่วงอยู่ดี เพราะงั้นลืมเรื่องกีฬาไปได้เลย นี่คือการเอาตัวรอดล้วนๆโขกหัว กัด จิ้มตา ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อล้มศัตรูให้เร็วที่สุด จบครับ ในป่าดิบชื้นเนี่ยศัตรูที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่คนด้วยซ้ำนะครับ แต่คือสภาพอากาศ คือเมื่อไหร่ที่ความชื้นมันสูงมากๆเนี่ยเหงื่อมันจะระเหยออกจากตัวเราไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ร่างกายก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วเลือดก็จะถูกส่งไปที่ผิวหนัง แทนที่จะไปเลี้ยงสมอง ผลก็คือการตัดสินใจที่สำคัญมากๆ อาจจะผิดพลาดได้ในเสี้ยววินาที นี่คือสงครามกับธรรมชาติที่ต้องเอาชนะให้ได้เหมือนกัน ทักษะของหน่วยรบพิเศษนี่มันต้องครอบคลุมทุกมิติของการรบจริงๆครับ ตั้งแต่เรื่องการทำลายล้างเป้าหมายด้วยความแม่นยำสุดๆ ไปจนถึงการต้องทำหน้าที่เป็นเหมือนศัลยแพทย์สนามเพื่อยื้อชีวิตเพื่อนร่วมทีม หรือโหดกว่านั้นคือต้องเป็นสายลับที่สามารถแอบติดตั้งเครื่องดักฟังในอาวุธของศัตรูได้โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลย คือต้องเป็นได้ทุกอย่างจริง แต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันเป็นแค่ด่านแรกเท่านั้นครับ บททดสอบที่แท้จริงที่สุดของที่สุด มันคือความทนทานของจิตใจ ที่ต้องพร้อมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ นี่คือคำให้การจากอดีตเชลยคนหนึ่งนะครับ เธอเล่าถึงความโหดร้ายที่ตัวเองเจอมาทั้งถูกข่มขืน ถูกเผา แต่เธอเล่าด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยมาก เหมือนกำลังเล่าเรื่องไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต การที่ต้องมารับรู้เรื่องราวแบบนี้ มันคือส่วนหนึ่งของการสร้างภูมิต้านทานทางจิตใจที่จำเป็นมากๆครับ เผื่อว่าวันหนึ่งต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกจับกุม จะได้เอาชีวิตรอดกลับมา เอาละครับ แล้วการฝึกทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยพอถึงเวลาเอาไปใช้ในสนามรบจริง ๆ ที่ซึ่งมีชีวิตและความตายเป็นเดิมพัน มันจะเป็นยังไง ลองนึกภาพเสียงปืนที่ดังสนั่นอยู่ในรถที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ เศษกระจกกระเด็นไปทุกที่ บาดมือจนเลือดอาบไปหมด ควันดินปืนมันคละคลุ้งจนแทบจะหายใจไม่ออก นี่แหละครับ คือความโกลาหลของจริงในสนามรบที่พวกเขาต้องเผชิญหน้า และเพื่อให้เห็นภาพความอันตรายของสภาพแวดล้อมที่พวกเขาต้องทำงานนะครับ ในภารกิจต่อต้านยาเสพติดที่โคลัมเบียเนี่ย แค่ปีเดียว ประเทศนั้นมีคดีฆาตกรรมสูงถึง สองหมื่น คดี สองหมื่น ครับ นี่คือสนามเด็กเล่นของพวกเขาในตอนนั้น เป้าหมายหลักของภารกิจนี้ก็คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงของธุรกิจยาเสพติดครับ คือต้องบุกทะลวงเข้าไปในป่าลึก เพื่อทำลายโรงงานผลิตโคเคนให้สิ้นซากถึงแหล่งที่ตั้งของมันเลย เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดพวกนี้ถูกส่งออกไปได้ แต่การใช้ชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลาแบบนี้ มันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง อะไรคือราคาที่พวกเขาต้องจ่ายในชีวิตส่วนตัวกันครับ แน่นอนครับว่าการอุทิศตนเพื่อภารกิจแบบสุดตัว มันต้องแลกมาด้วยการเสียสละที่ใหญ่หลวงมากๆ ชีวิตแต่งงานของเขาพังทลายลง เวลาที่ได้ใช้กับลูกสาวในรอบ สอง ปีมีแค่ สิบสอง สัปดาห์เท่านั้นเอง คือการจะรักษาสมดุลระหว่างชีวิตปกติกับอาชีพที่ไม่ธรรมดาขนาดเนี้ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และท่ามกลางการเสียสละทั้งหมดนี้ มันก็ยังมีอุดมคติที่พวกเขาต้องไปให้ถึงให้ได้ นั่นก็คือการเป็นทหารที่สมบูรณ์แบบตามคำพูดของผู้บังคับบัญชา ซึ่งมันไม่ได้วัดกันที่ความเก่งกาจในการรบอย่างเดียวนะครับ แต่ยังต้องเชี่ยวชาญในงานด้านข่าวกรอง และปฏิบัติการลับด้วย สุดท้ายแล้วเมื่อเรามองผ่านเรื่องราวทั้งหมดไป ทั้งการฝึก ภารกิจ การเสียสละ อะไรคือแก่นแท้ที่หลงเหลืออยู่กันแน่ อะไรคือสิ่งที่นิยามความเป็นทหารที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง คำถามนี้ก็คงต้องให้เราไปขบคิดกันต่อครับ